เสียงสะท้อนที่ไม่ใช่ของพวกเขาแทน ซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ เดินเข้าไปหาเปียโนแล้วกดแป้นเสียงหนึ่ง เสียงโน้ตนั้นดังขึ้นตามปกติแต่แล้ว มันไม่หายไปตรงกันข้าม มันกลับก้องสะท้อน และยืดออกไปอย่างผิดธรรมชาติ แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ แผ่วๆเป็นท่วงทำนองที่ไม่มีใครรู้จัก แพรวขนลุก เราต้องอัดเสียงนี้ไว้ เอ็มรีบเปิดเครื่องบันทึกเสียง ถ้ามีใครอยู่ที่นี่ได้ โปรดเล่นอะไรให้เราฟังหน่อย เงียบงัน แล้วจู่ๆแป้นเปียโนก็กดลงไปเอง ทำนองเศร้าสร้อยค่อยๆดังก้องไปทั่วห้องแทน และเอ็มรีบพุ่งไปที่ประตู แต่ประตูกลับปิดลงอย่างแรง ราวกับถูกพลังลึกลับผลักเข้าหากัน